ช่อง Easy Home นะคะ เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำอะไรง่ายๆอยู่กับบ้านโดยที่เป็นการแบ่งปันนะคะความรู้กันนะคะวันนี้เราก็มาทำน้ำมันไพลนะคะซึ่งน้ำมันไพลเนี่ยเป็นการแก้ปวดเมื่อยนะคะซึ่งเราสามารถที่จะทำให้คนรักหรือว่าพ่อแม่พี่น้องในช่วงวัน ปีใหม่สงกรานต์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะคะแล้วทีเนี้ย น้ำมันไพลเนี่ยส่วนผสมเนี่ยโดยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นส่วนผสมด้านข้างไว้นะคะ ส่วนผสมโดยโดยโดยคร่าวๆก่อนนะคะมีนะคะหนึ่งน้ำมันมะพร้าวสอง น้ำมันปาล์มนะคะแล้วก็ไพลนะคะแล้วก็ อีกอันก็คือขมิ้นชันนะนะคะแล้วก็การบูรแล้วก็อันนี้นะคะก็ การพูนะคะซึ่งตำละเอียดนะคะแล้วทำไมถึงถามว่าเออแล้วเนี่ยมันจะมีสองแบบเป็นการสกัดด้วยสกัดเย็นกับสกัดด้วย การทอดนะคะซึ่งการสกัดเย็นเนี่ย เป็นการสกัดโดยการทำให้มีน้ำมันหอมระเหยเกิดขึ้นนะคะแล้วค่อนข้างที่จะยากซึ่งเป็นภูมิปัญญาของฝรั่งนะคะถ้าเกิดเอามาใช้เนี่ยมันจะให้โมเลกุลที่มีขนาดขนาดเล็กซึ่งจะทำให้ระเหยง่ายนะคะเก็บรักษายากแต่ว่าคนไทยโบราณนะคะเขาได้คิดไว้แล้วว่าเนี่ยการสกัดเอาไพลสดเนี่ยมาทอดกับน้ำมันพวกนี้นะคะซึ่งจะให้โมเลกุลขนาดใหญ่และเก็บรักษาไว้ได้นานนะคะไพลสดเนี่ยเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะไพลสดเนี่ย คุณสมบัติคือแก้ปวดเมื่อยถูกไหมคะส่วนขมิ้นชันเนี่ยขมิ้นชันเนี่ยค่ะคุณสมบัติแก้ปวดเมื่อยแก้ขัดยอกแล้วก็แก้อักเสบนะคะซึ่งการบูเนี่ยก็มี การบูเนี่ยมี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 นั่นก็เหมือนแก้ปวดเมื่อยเหมือนกันนะนะคะแล้วก็การพูก็เหมือนกันนะคะซึ่ง ก็คือน้ำมันปาล์มเนี่ยเป็นกรดไขมันอิ่มตัวนะคะซึ่งจะไม่ทำให้เขาเรียกอะไรอะพันธะทางเคมี เสียไปนะคะจากการทอดถ้าเกิดพวกน้ำแล้วที่ที่ใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยน้ำมันมะพร้าวมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือบำรุงผิวนะคะซึ่งมันเป็นกรดไขมันที่อิ่มตัวทั้งคู่ส่วนทำไมถึงไม่ได้ใช้น้ำมัน jojoba oil อะไรอย่างเงี้ยที่ jojoba oil หรือน้ำมันดอกคำฝอยอะไรที่ ที่ที่ช่วยในการให้ทำให้ผิวดีขึ้นอ่ะก็เพราะว่ามันจะทำให้พอเวลาทอดเนี่ยมันจะไม่ทนความร้อนนะคะกรดไข เขาเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวซึ่งจะทำให้พันธะทางเคมีของไพลและก็ขมิ้นชันเสียไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ค่ะคราวนี้เราก็มาทำกันเลยนะคะก็ปิดฝาเปิดแก๊สนะคะเอาน้ำมันใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ทอดนะคะน้ำมันสองชนิดใส่ลงไปผสมค่ะ นะคะ รอน้ำมันร้อนสักครู่นะคะแล้วถึงจะทอด นะคะรอรอให้น้ำมันร้อนสักครู่นะคะแล้วเราจะทอดทอดไฟ ไฟไม่แรงเอ่อไฟไม่แรงมากอะนะคะ นะคะทอดจนเขาเรียกอะไรอะจนมันคลายน้ำมันของที่ว่ามันอยู่ในนี้เอ่อน้ำมันไพลคลายตัวออกมานะคะ รอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเริ่มทอดแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้วนะคะแล้วก็เอาใส่ไปเลยค่ะ ทอดเหมือนเราทอดปลาทอดอะไรพวกนี้ค่ะ เอาละค่ะเริ่มเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเริ่มแบบคลายไอ้นี่ค่ะเริ่มเอ่อ เรียกอะไรวะสารสกัดเรียกว่าสารสกัดที่ออกมาจากไพลก็เริ่มนั่นแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มแบบรัดตัวแล้วอะค่ะ ต้องทอดเอ่อเขาเรียกอะไรทอดใจเย็นๆมากๆเลยนะคะเพื่อที่จะได้สารสกัดตรงนี้ออกมานะคะ ทอดไปเรื่อยๆอะค่ะ อีกสักแป๊บหนึ่งอะค่ะแล้วเราก็จะได้สารสกัดตรงนี้มานะคะ ใช่นะคะทอดไปเรื่อยๆเหมือนทอดกล้วยอะค่ะถ้าเกิดใครทำกล้วยฉาบเนี่ยจะจะจะเข้าใจว่าเออมันทำยังไงนะคะทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดค่อนข้างใจเย็นหน่อยค่ะไฟอย่าแรงมากเพราะถ้าแรงมากสารสกัดที่จะออกจากไฟหรือว่าจากขมิ้นชันก็จะไม่ออกมานะคะ ก็ทอดไปนะคะ จริงๆเนี่ยมันเป็นการทำอะไรที่ง่ายๆในบ้านของเราเองนะคะเป็นกิจกรรมนึงอาจจะทำร่วมๆกับเด็กๆนะคะหรือว่าทำไว้เองให้กับพ่อแม่เราหรือว่าเราเอาไปบริจาคที่บ้านพักคนชราก็ได้ซึ่งนุกเคยทำเอาไปบริจาคที่บ้านบางแคนะคะ คนแก่จะชอบมากนะคะ ลองดูนะคะเนี่ยก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเริ่ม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 ที่จะดำแล้วนะคะแล้วถึงค่อยตักออกนะคะ ค่ะว่าน่าจะได้แล้วนะคะก็เริ่มตักตักส่วนนี้ออก ออกมานะคะ ใส่ภาชนะเตรียมไว้ พรุ่งนี้ก็ตั้งให้เย็นแล้วก็เอาไปใส่ใต้ใต้ต้นไม้ได้เป็นปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะ พอเริ่มเย็นปั๊บเนี่ยเอพอเริ่มตักออกหมดแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำมันเอใส่กะละเอใส่ ใส่การพูที่บดละเอียดเอาไว้อะค่ะเมื่อกี้นะคะแต่ ตอนนี้นะคะตอนที่ใส่การพูเนี่ยกรุณาแบบ ลดไฟให้เบาที่สุดนะคะเพราะไม่งั้นมันจะสูญเสียไปตรงนั้นเยอะนะคะมันก็ลดไฟให้ให้ต่ำสุดแล้วนะคะแล้วก็ใส่ ใส่ ใส่การพูที่เตรียมไว้แล้วก็ทอดต่อนะคะ อ่าค่ะ การพูนี้เป็นอะไรที่ work มากนะคะเหมือนกรณีที่ว่าเจ็บฟันนะคะคุณก็สามารถที่จะเอาการพูเนี่ยเอาไป ไปนี่ไอ้เขาเรียกอะไรไปกัดตรงตรงที่ฟันซี่ที่เจ็บอะค่ะพวกลำมะนาดเลยเนี่ยจะหายหมดนะคะ นะคะก็เนี่ย นะคะ ก็เริ่มแล้วนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะแต่คราวนี้เราจะใช้ไฟเบาสุดนะคะที่แก๊สทำได้นะคะก็ทอดไปทอดไปนะคะทอดไป ค่ะแล้วทีนี้ก็ถึงขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือปิดแก๊ส ปิดแก๊สนะคะปิดแก๊สรอให้เย็นนะคะแล้วเรากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะพอเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอให้มันเย็นกันก่อนนะคะ ปิดแก๊สนะคะ รอให้มันเย็นนะคะ ค่ะหลังจาก ปล่อยให้ให้พออุ่นนะคะแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางแล้วเราก็จะได้น้ำมันในลักษณะที่เป็นอย่างนี้นะคะ นะคะเราก็ใส่การบูนะคะ การบูคนไว้คนไป นะคะคน ใส่การบูนะคะแล้วก็คน คนคนเรื่อยๆค่ะให้การบูละลาย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมแพ็คค่ะ ให้มันตั้งให้มันเย็นแล้วก็เตรียมแพ็คนะคะ การบูนะคะยังละลายไม่หมดนะคะ ก็คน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  คนนะคะ รอจนกว่ามันจะเย็นนะคะเราถึงจะแพ็คเข้าขวดนะคะ ก็คนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไป คนไปเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวตั้งให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็มาจะแพ็คใส่ขวดกันนะคะเพื่อเอาไปใช้หรือเอาไปแจกนะคะ หรือเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าให้ในเนื่องในโอกาสสำคัญอะไรต่างๆนะคะทั้งผู้สูงอายุหรือเพื่อนฝูงเราก็ได้นะคะเพราะว่าน้ำมันที่ทำเนี่ยมันได้ทั้งบำรุงผิวพรรณแล้วก็แก้ขัดเคล็ดขัดยอกด้วยนะคะ ต้องรอให้มันเย็นนะคะเราถึงจะใช้สลิง ดึงออกมาแล้วก็บรรจุขวดเดี๋ยวนุ้จะทำให้ดูนะคะ ต้องต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะคนไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้การบูก็ละลายหมดแล้ว หอมกลิ่นการบูมากเลยนะคะตอนนี้ นะคะเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาบรรจุกันนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมแพ็คกันนะคะต้องโดยใช้สลิงนะคะ ใช้สลิงนะคะดูดมา เตรียมไปแจกชาวบ้านแล้วนะคะตอนนี้ก็ใช้สลิงดูดน้ำมันมาน้ำมันเหลืองมานะคะ น้ำมันไพลมาปุ๊บ หนึ่งขวดเสร็จแล้วนะคะ อ่าใกล้ ขวดที่สองตามมาค่ะ แพ็คไปเรื่อยๆนะคะ ได้เยอะมากนะคะรอบนี้ ที่ทำออกมา กรณีที่ว่าอยากให้มันร้อนๆเย็นๆหน่อยนะคะก็คือต้องใส่เมนทอลแล้วพอดีนุ้ไม่มีนะคะรอบนี้ก็เลยไม่ได้ใส่ นะคะ ที่สองแล้วนะคะ